รออยู่ตรงนี้เข้าใจป่ะเดี๋ยวแม่พาลงไปแม่เข้าส้วมก่อนเข้าใจไหมเข้าใจไหมไม่ต้องตามเข้ามา ไม่ต้องตามเข้ามาน่ะแทะแทะไปแทะยันหน้าแทะยันหัวโอเคนะรออยู่ก่อนขอเข้าส้วมก่อน โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไปเล่นนู่นไปเล่นนู่นไปเล่นนู่นเลย มา นี่นี่นี่ นี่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  เอามานี่เล่นตรงนั้นแหละเออโอ้โหมันโดดทั้งวันเนี่ย ไปเลย อะอะข้าโดเรมอนแม่ออกมาอีก มานี่ดูดูมันไปไปนี่เอาตุ๊กตาหนูไปนู่นนี่ อ่ะ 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 อ่ะไป ไปเลยเอาไปเล่นเลย โอ้โห ดูดู เห็นปะมันธรรมดาที่ไหน อ่ะนอนไปนะเล่นเล่นไปก่อนนะเข้าส้วมก่อน เห็นปะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวกั้นก่อน เดี๋ยวตกลงไป อือหือ ซนซนสุดตุกอันไหนมีรูอันไหนมีรูนะมันจะมอดเข้าไปหมดเลย อือหือ ยังไงเนี่ย แทะแทะแทะตบปากนะตบปากก็แทะอ่ะอ่ะ อ่ะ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  แทะตบปากตบปาก มันกลัวเห็นไหมท่านผู้ชมมันกลัวที่ไหนนี่มันกลัวที่ไหน มันกลัวที่ไหนอ่ะโอเคโอเคโอเคไปไปไปพอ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 เจ็บเจ็บพาเพลินเจ็บ หืมอืม อืมแขวแหลมแหลมอ่ะแขวแหลมแหลมอ่ะโอ้โห พอ
โนไปแล้ว
กิน
แม่มันตายแล้ว เนี่ย เนี่ย แม่ใคร ไอ้โน แม่ตะโน เดี๋ยวบ่ายแล้วไม่ถ้าเอาไปไง
อ่ะกินซะอย่าแม่เติมนมให้
เดี๋ยว
อืม
กิน
เออไปอยากเติมนมให้อีกหน่อยหนึ่ง ค่อยๆเคี้ยวลูก ค่อยๆกินเคี้ยวด้วย เออรู้เรื่องนี่ อ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอานมมาเติมให้
หิว
โอ้โหมันจะหิวอะไรขนาดนั้น ฮะ
ดู ดูดิ
อือหือ
หิว หิว
อาจจะหมดแล้ว อือหืออ่ะเดี๋ยวให้อีกนิด อ่า หูเหอลงไปแช่ในนมหมดแล้ว หูยาว
好
เอ
เนี่ย 好好เนี่ย
อ
อืมดู
กินให้หมดแล้วพอแล้วมื้อนี้อย่าแม่ตอนเที่ยงอีกมื้อหนึ่ง
ดู
เออ
เดี๋ยว
กินให้หมดนะแม่ลงไปเก็บกันนะ
พ่อไปแล้ว
อยู่กับสิทธิ์นะ
เนี่ย